ตอนนี้นะครับมีรายงานในหลาย ๆ ประเทศ พบว่าในเด็กที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับหรือบางรายเนี่ย ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 แต่หลังจากนั้นเนี่ย ประมาณ 4 สัปดาห์โดยประมาณ พบว่าเกิดอาการที่บ่งถึง อันตรายถึงขั้นมีโอกาสจะเสียชีวิตได้ มาพบกันนะครับว่าอันตรายที่ว่านั้นคืออะไร นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันวันนี้นะครับ เรื่องของอันตรายที่ตามมาหลังจากการติดเชื้อโควิด -19 ในเด็กครับ ก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้จักโรคหนึ่งที่เรียกว่าโรคคาวาซากิซินโดรมมันคืออะไรคาวาซากิซินโดรมเนี่ยเป็นอาการที่เกิดจากที่มีภาวะหัวใจอักเสบนะครับร่วมกับระบบอื่นๆ เกิดการอักเสบขึ้น มักจะพบในเด็กประมาณ 2-3 ขวบ และบางคนเชื่อว่าภาวะนี้ น่าจะเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อไวรัส ซึ่งภาวะคาวาซากิเนี่ยนะครับ มีในโลกนี้มายาวนานหลายสิบปีแล้ว แต่ปรากฏว่าพอช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด -19 นะครับ ในหลาย ๆ ประเทศเลยมีการรายงานถึงเด็กที่เป็นภาวะเหมือนกับคาวาซากิ พุ่งสูงขึ้นมากกว่า ตามปกติที่ควรจะพบนะครับ คนก็สงสัยกันว่าไอ้ภาวะนี้จริง ๆ แล้วมันคือคาวาซากิหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าทำไมมันมาถึงพบมากขึ้นในช่วงนี้ และสัมพันธ์อย่างไรกับภาวะโควิด -19 นะครับ แต่มีความแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าคาวาซากิที่พบในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นในเด็กโตนะครับ ก็คือในอายุประมาณ 7-8 ขวบ หลังจากทำการตรวจในเด็กที่เป็นคาวาซากิในช่วงนี้นะครับ พบว่า โดยส่วนใหญ่เป็นเคสที่ หลังจากหายจากโควิดมาประมาณ 4-6 สัปดาห์ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ บางคน ไม่เคยมีรายงานมาก่อน หรือไม่เคยมีอาการของโควิด -19 มาก่อน แต่อาจจะมีคุณพ่อหรือคุณแม่ที่เป็นภาวะโควิด -19 แต่ตัวเด็กเองนั้นไม่มีอาการนะครับ แล้วก็ในเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็ไปตรวจเรื่องของภูมิคุ้มกัน พบว่ามีภูมิต่อต้านเชื้อโควิด แสดงว่าเขาเป็นโควิดมาก่อน เพียงแต่ไม่แสดงอาการและไม่ได้รับการวินิจฉัย ดังนั้นจึงพบว่า ภาวะที่ให้อาการเหมือนคาวาซากินี้ เกี่ยวข้องกับภาวะโควิด -19 ที่หายแล้วนะครับ และเกิดอาการตามหลังมาโดยพบว่าจะมีการอักเสบขึ้นในหลาย ๆ ระบบของร่างกาย รวมทั้งหัวใจอักเสบด้วย เหมือนกับภาวะคาวาซากิเลยเพียงแต่ว่าเป็นในเด็กที่โตกว่าโดยเฉลี่ย มีคนสงสัยนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งมีสมมติฐานเหมือนกับคาวาซากินะครับ ก็คือคาวาซากิเชื่อว่ามีการติดเชื้อไวรัส และก่อให้เกิดการอักเสบของร่างกาย ซึ่งการอักเสบนี้เกิดจากภูมิของเราเองที่พยายามจะไปทำลายไวรัส แล้วมันล้นเกินจนกระทั่งทำลายระบบต่างๆของร่างกาย แบบเดียวกันกับภาวะที่ให้อาการเหมือนโรคภาวะคาวาซากินี้ที่เกิดตามหลังโควิดนะครับก็คือเกิดจากภูมิของร่างกายของตัวเราหรือว่าเด็กเนี่ยนะครับที่พยายามจะต่อต้านไวรัสโควิด -19 แต่ว่าภูมินั้นล้นและมากเกินจนกระทั่งทำลายระบบต่างๆของร่างกายทำให้เกิดการอักเสบในหลายๆระบบภาวะนี้มีชื่อภาษาอังกฤษบอกนิดนึงแล้วกันนะครับชื่อ Multi-System Inflammatory Syndrome ถ้าเป็นในเด็กเขาก็จะเขียนว่า MIS แล้วก็ขีด C คือ children นะครับ แต่จริงๆแล้วพบในผู้ใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าโอกาสพบน้อยนะครับเรียกว่า MIS แล้วก็ขีด A adult นั่นเองนะครับการวินิจฉัยภาวะเกิดการอักเสบทั่วร่างกายในเด็กที่เกิดตามหลังโควิด -19 นั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างอันที่1เลยตัวสำคัญเลยนะครับก็คือมีไข้มากกว่า 24 ชั่วโมงโดยนอกจากมีไข้นะครับก็จะพบร่วมกับอาการอื่นๆเช่น เจ็บท้องอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง เจ็บแน่นหน้าอกนะครับไม่หายแล้วก็มีเรื่องของอาการตาแดงท้องเสียนะครับมีอาการอ่อนเพลียแบบรุนแรงแล้วก็มีอาการปวดศีรษะมีความดันต่ำนะครับมีผื่นขึ้นมีอาเจียนแล้วก็ปวดคอมีใจเต้นเร็วนะครับหายใจเร็วมีลิ้นแล้วก็ปากบวมมีอาการต่อมน้ำเหลืองโตนะครับแล้วก็มือและเท้าบวมถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับแล้วก็พบนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพบ 4-6 สัปดาห์หลังจากหายจากโควิด -19 แล้วนะครับแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยอาจจะพบได้ตั้งแต่ 2 สัปดาห์ขึ้นไปหรือบางรายส่วนน้อยนะครับอาจจะพบอาการเหล่านี้ร่วมกับตอนที่กำลังเป็นโควิด -19 เลยก็เป็นไปได้ครับส่วนอุบัติการในปัจจุบันยังไม่ทราบนะครับว่ามีความถี่ของการเกิดภาวะนี้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าในอเมริกานับถึงเดือนพฤษภาคมนะครับพบว่ามีคนที่ป่วยนะครับเป็นภาวะนี้ในเด็กนะครับถึง 3,700 กว่าคนและมีประมาณ 10% ของคนที่เป็นนี้นะครับเสียชีวิตส่วนในอินเดียนะครับมีเด็กที่ป่วยเป็นภาวะนี้นะครับก็คือภาวะ MISC เนี่ยนะครับ มีมาก หลายร้อยคนนะครับโดยเฉพาะในนิวเดลีนะครับคาดการณ์ว่าอย่างน้อยมีถึง500คนครับเนื่องจากภาวะนี้เกิดการอักเสบในหลายๆระบบของร่างกายนะครับการอักเสบพวกนี้นะครับเกิดการอักเสบบริเวณไหนบ้าง ได้แก่ที่สำคัญเลยนะครับคือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ต่อไปคือในหลอดลมในปอดอักเสบก็คือทำให้ระบบหายใจล้มเหลวได้ เกิดการอักเสบไปถึงตับ และไต รวมถึงทำให้เกิดภาวะ ความดันตกช็อกนะครับเนื่องจากการติดเชื้อแทรกซ้อนและ ทำให้เสียชีวิตได้ในที่สุดครับดังนั้นจะเห็นว่าภาวะนี้นะครับ ค่อนข้างรุนแรงและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตถ้าเราไม่ติดได้จะเป็นการดีนะครับทีนี้จะบอกถึง อาการที่เรียกว่า ให้ผู้ปกครองเนี่ยสังเกตเอาไว้นะครับถ้าลูกหลานนะครับหรือน้องเนี่ยมีอาการต่างๆเหล่านี้นะฮะ ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินต้องรีบส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะอาจจะอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้อาการเหล่านี้เนี่ยมีทั้งหมด6อาการด้วยกันครับอันที่1นะครับก็คือมีอาการหายใจลำบากอันที่2เจ็บหน้าอกอย่างมากและต่อเนื่องอาการที่3อาการสับสนจำไม่ได้อาการที่4นะครับก็คืออาการหลับแล้วตื่นยากนะครับหรือไม่หลับเลยนะครับ อาการที่5นะครับก็คือมีอาการปากเขียวลิ้นเขียวนะฮะหรือมีอาการซีดอันนี้ก็สงสัยไว้นะครับแล้วก็อาการที่6ครับปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับอันนี้คือ6อาการสำคัญที่เรียกว่า อาจจะรุนแรงถึงขั้นเสี่ยงต่อการเสียชีวิตครับการรักษานะครับถ้าเกิดว่าอาการไม่รุนแรงนะครับก็คือรักษาแบบประคับประคองรักษาตามอาการนั่นเองแล้วก็อาจจะมีการให้น้ำเกลือนะครับโดยให้ปริมาณที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของเด็กครับแต่ถ้าอาการรุนแรงมากเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นให้เครื่องช่วยหายใจครับ นอกจากนี้นะครับก็จะต้องให้ยาในกลุ่มการต้านอักเสบเช่นยาในกลุ่มพวกสเตียรอยด์นะครับเพื่อลดการอักเสบและในบางรายเนี่ยอาจจะต้องให้ถึงเขาเรียกว่าอิมมูโนโกลบูลินนะครับเพื่อจัดการกับภาวะนี้นะครับและรายที่มีอาการแทรกซ้อนของภาวะหลอดเลือดหัวใจก็คุณหมอเขาจะให้ตัวยาแอสไพรินนะครับนอกจากนี้นะครับคุณหมออาจจะให้ยาในกลุ่มการลดการอักเสบอื่นๆนะครับในดุลพินิจของแพทย์ครับสรุปภาวะ MISC เนี่ยนะครับก็คือภาวะที่เกิดจาก การอักเสบของภูมิร่างกายตัวเองที่มาทำลายตัวเองที่เกิดตามหลังการติดเชื้อโควิด -19 ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าภาวะนี้อันตรายนะครับถ้าเกิดขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเราไม่เป็นได้ก็จะเป็นการดีนะครับจึงสนับสนุนว่าทุกคนเนี่ยควรจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยเด็กอาจจะยังฉีดวัคซีนได้ไม่เต็มที่ในเมืองไทยนะครับแต่อย่างน้อยในฐานะผู้ใหญ่นะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการติดไปสู่ลูกนะครับนอกจากนี้เนี่ยทุกคนในบ้านนะครับควรจะต้อง รักษาเรื่องของความสะอาดไม่ว่าจะต้องการใส่แมสนะครับเรื่องของการออกข้างนอกต้องระวังอยู่ในที่ชุมชนเว้นเรื่องของระยะห่างการล้างมือต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับทุกๆคนในชีวิตประจำวันณปัจจุบันนะครับ และนอกจากนี้นะครับวัคซีนนะครับก็อาจจะมีบทบาทสำหรับการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับและตอนนี้ในเด็ก นะครับปัจจุบันวัคซีนที่สามารถ ให้ฉีดได้ในเด็กอายุ 12 ถึง 17 ปีในปัจจุบันก็คือมีไฟเซอร์เพียงตัวเดียวณวันนี้ที่อัดคลิปนะครับก็คือวันที่ 30 สิงหาคมสำหรับเมืองไทยเนื่องจากว่าไฟเซอร์ที่เข้ามาในปัจจุบันเป็นไฟเซอร์ล็อตที่มาจากอเมริกาบริจาคปริมาณยังไม่เยอะไม่สามารถฉีดให้กับเด็ก 12 ถึง 17 ปีได้ทุกคนนะครับจึงจำกัดให้กับ กลุ่มคนกลุ่มนี้ในกลุ่มที่มีข้อบ่งชี้นะครับเช่นคนที่มีโรคเสี่ยงหรือมีน้ำหนักตัวเยอะเท่านั้นนะครับแต่อนาคตถ้าเกิดว่า วัคซีนไฟเซอร์เข้ามาไทยปริมาณเยอะอย่างเช่นปลายปีคาดว่าจะเข้ามาประมาณ 30 ล้านโดส เชื่อว่าเด็ก 12-17 ปีก็จะมีโอกาสได้รับการฉีดวัคซีนมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับตัววัคซีนซิโนฟาร์มเองนะครับในต่างประเทศคือในประเทศจีนแล้วก็ UAE ปัจจุบันสามารถฉีดได้แล้วนะครับในเด็กอายุตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นมาแต่ในเมืองไทย ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กำลังยื่นขออย.ให้ฉีดในเด็กได้อยู่นะครับนอกจากนี้ในวัคซีนทุกๆยี่ห้อก็กำลังทำการทดสอบหรือทำการวิจัยในเด็กนะครับตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นมาดังนั้นอนาคตน่าจะมีวัคซีนสำหรับเด็กมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าอันนี้น่าจะเป็นคำตอบสำหรับการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ในเด็กนะครับและลดความรุนแรงของการติดเชื้อโควิด -19 ได้ทั้งในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็ทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์กับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดถูกใจนะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามเลยนะครับแล้วพบกันคราวหน้านะครับกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับกับ Beauty Talk Channel ครับ